297/2567 ของศาลอาญานะ
ครับผม
ซึ่งกระทำความผิดฐานฉ้อโกงปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยโดยทุจริต
อ๋อโควิดใช่ไหมครับอ๋อครับผมครับ
หรือแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จในการเรียกร้องนะครับนะ
ครับผม
เราเป็นบุคคลตามภาพนะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบก่อนนะว่า
ครับผม
มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ก็ได้นะ
ครับผม
แล้วก็ได้รับ มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะมีพบและปรึกษาผู้ที่เป็นทนายความเป็นการเฉพาะตัวนะครับนะ
ครับ
ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้นะวันนี้มีญาติไหมญาติที่เป็นญาติกับเรานะ
ไม่มีอะพี่ผมน่าจะไปทำธุระอยู่ผมทำงานคนเดียว
น้องในคดีนี้เคยถูกจับ
ทำงาน
ลอง พี่กี้ลองถามลุงนู้นที่บ้านนี้มีคนอยู่ไหม ครับ ชนะครับชนะนายชนะ ชนะครับชนะ ชนะ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่อชนะไหมครับ เดี๋ยวรบกวนหน่อยที่ตำรวจสอบสวนกลางนะตำรวจ CID ไม่จำเป็นว่าพอนะ
ไม่เห็นมีใบมาเลย
ออกหมายเรียกสองครั้งแล้วน้องงั้นถึงได้ออกหมายจับ
โอเคครับผมไม่
นะ
ได้เห็น
ดังนั้นถ้างั้นพี่เชิญตัวน้องนะไปที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะ
ได้
โอเค
แต่งตัวไหม
แต่งตัวเดี๋ยวให้พี่ไปแต่งตัว
เดี๋ยวผม
ใส่ตัว
ห้องเราอยู่ไหน
เดี๋ยวผมขอโทรเปลี่ยนให้ที่ทำงานแป๊บนึงได้ไหมครับแป๊บเดียวครับให้ที่ทำงานเขาเปลี่ยน
ได้เดี๋ยว
คนไปเพราะว่าผมไม่งั้นตอน
โทรศัพท์อยู่ไหน
เนี่ยไปเดี๋ยว
9 โมงผม
ไปเปลี่ยนชุดเลยข้างบนเดี๋ยวพาขึ้นไปสองคน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ได้
อาจจะลองใช้ค่อยใช้โทรศัพท์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไร
ได้
ขึ้นไป
ลงมา
ผู้กองโทรสารตามที่เราภาพเราผ่าน
โควิดอยู่แล้วใช่ไหมประกันโควิดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครชักชวนให้เราไปทำประกันโควิด
เพื่อนครับ
เพื่อนใช่ไหม
ครับ
เขาเอาเอกสารประจำตัวอะไรเกี่ยวกับเราไปบ้างที่เราให้เขาไปทำประกัน
เอาแค่หน้าแบงค์แล้วก็หน้าเลขกรมธรรม์ครับ
หน้าเลขกรมธรรม์นะเพื่อนเราชื่ออะไร
ชื่อคิงครับ
ชื่อคิงทราบชื่อสกุลจริงไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนามสกุลจริงรู้จักกันมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
เป็น 10 ปีแล้วครับ
รู้จักประมาณ10 ปีเวลาติดต่อที่ว่าจะทำกรมธรรม์โควิดเนี่ยติดต่อกันทางไหน
แรกๆก็ทางเฟซอะครับหลังๆก็เริ่มถึงตัว
ทาง Facebook ใช่ไหม
ใช่ครับ
Facebook ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไร
ค้นหาไม่เจอครับใช่นี่ไหม
ค้นหาไม่เจอนะ
ใช่ครับใช่
ใช่หาไม่ค้นหาไม่เจอ
ใช่
เราตกลงกันกับเขาว่า จะให้ส่วนแบ่งกันยังไงกับประกันโควิดเนี่ย
เขาเสนอมาให้ผมครับว่า60-40%
ก็คือเงิน100,000 บาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็จะให้เขาไป60,000ใช่ไหมแล้วเราเองก็จะเอากลับมา
ใช่ครับเราได้ 40,000 40,000 ใช่ครับเลยที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ส่ง
40,000 ใช่ เรารู้จักคลินิกการแพทย์ไลท์เฮาส์คลินิกไหม
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยไปที่
ใช่ครับ
คลินิกนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ พอหลังจากที่ว่าแต่เขาบอกว่า ตอนนั้นก็คือเราก็ป่วยเป็นโควิดด้วยถูกไหมแต่เราพักรักษาตัวที่ไหนที่บ้าน
ใช่ครับ ที่บ้านครับใช่ครับเพราะเป็นทั้งบ้านเลย
ใช่ไหม เป็นทั้งบ้านเลยแล้วในกรมธรรม์เนี่ยไอ้แบบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนี่ย เราได้ลงลายมือชื่ออะไรพวกนี้เกี่ยวข้องกับที่แบบ
ไม่เคยได้เซ็นเอกสารอะไรเลยครับ
ไม่เคยได้เซ็นเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจาก
ใช่ครับใช่
อ๋อกรมธรรม์บริษัทเนี้ยเรารู้ไหมว่าทำกับบริษัทอะไร
ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วครับแต่ผมทำจริง
อ๋อทำจริงแต่ว่าจำไม่ได้ใช่ว่าทำกับบริษัท
ใช่ครับผมสมัครที่เซเว่นว่าเป็นประกันโควิดก็แค่นั้นเองครับ
อ๋อ แล้วใครเป็นคนจ่ายค่ากรมธรรม์ให้เรา
ผมเป็นคนจ่ายเองครับ
เราเป็นคนจ่ายเป็นเงินเท่าไหร่
ประมาณ500 กว่าบาท600 บาทครับที่เซเว่น
อ๋อ 600 กว่าบาทนะ
ใช่
แล้วบัญชีธนาคารของเราเนี่ย บัญชีธนาคารที่เราใช้รับเงินโควิดเนี่ยใช้บัญชีธนาคารอะไร
น่าจะเป็นกสิกรมั้งเขาจำไม่ผิดนะครับ
กสิกรไทยแต่จำเลขบัญชีไม่ได้ใช่ไหม
จำเลขบัญชีตัวเองน่าจะจำได้นิดหน่อยครับคร่าวๆใช่
อ๋อจำได้นิดหน่อยแต่เป็นชื่อบัญชีเรานะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พอหลังจากที่เขาโอนเงินค่ากรมธรรม์โควิดที่เป็นการป่วยแล้วนะเขาโอนมาให้100,000เราทำอะไรกับเงินก้อนนี้
ครับ
ก็คือ
ก็ไปกดออกมาให้
กดเป็นเงินสดกลับมา
ค่าจ้างเขาครับเราทำให้เราอะครับ60,000
อ๋อ เป็นกดเป็นเงินสดให้เขา60,000ส่วนอีก 40,000ก็คือเราเก็บไว้แล้วเป็นของเราเองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้ว โอเคก็ประเด็นคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับที่ได้จากการสอบถามตัวผู้ต้องหาครับโอเค